ยังคงมีการสู้รบระหว่างทหารเมียนมาและฝ่ายต่อต้านในรัฐคาเรนนีประเทศเมียนมาอยู่นะคะล่าสุดกองกำลังทหารกะเหรี่ยงคาเรนนีก็ซุ่มโจมตีทหารเมียนมาส่งผลทำให้ทหารเมียนมาเสียชีวิตเจ็ดนายค่ะ แหล่งข่าวผู้นำระดับสูงของกองกำลังทหารกะเหรี่ยงคาเรนนีเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมากองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนนีได้ทำการซุ่มโจมตีทหารเมียนมาในรัฐคาเรนนีประเทศเมียนมาขณะที่ลาดตระเวนในพื้นที่ระหว่างบ้านหว่าหมาหล่ากับบ้านไม้ทาพื้นที่บ้านใหม่โยติสอยู่ห่างกับอำเภอบอละแคะไปทางทิศใต้เจ็ดไมล์ส่งผลให้ทหารเมียนมากองพันทหารราบที่ สิบสี่ สังกัดกองพลทหารราบเปาที่ หกสิบหก เสียชีวิตและบาดเจ็บ การซุ่มโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ทหารกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนนีนั้นได้รับทราบข้อมูลข่าวกรองว่าทหารเมียนมานั้นจะทำการลาดตระเวนเข้ามาในพื้นที่ค่ะจึงได้จัดกำลัง จำนวนหนึ่งหมู่เข้าวางระเบิดเมื่อทหารเมียนมาเดินทางเข้าสู่พื้นที่จึงได้ทำการกดระเบิดแล้วก็ยิงด้วยอาวุธปืนประจำกายส่งผลให้ทหารเมียนมาเสียชีวิตไปเจ็ดนายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองนาย แหล่งข่าวระบุว่าการโจมตีดังกล่าวเพื่อเป็นการตอบโต้ที่กองทัพอากาศเมียนมาได้ใช้เครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดใส่พลเรือนในรัฐคยาบริเวณพื้นที่เมืองลอยก่อเมืองดีมอซอและเมืองฟูโซเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ
အောင်စရလူ။